ช่วงนี้เรามักจะได้ยินข่าวหรือว่าได้ยินข้อมูลเกี่ยวกับการที่บริษัทในอเมริกาได้เลิกจ้างคนใน Generation Z หรือว่า Generation Z เยอะแยะมากมายเลยครับคำถามที่มันใหญ่กว่านั้นก็คือว่าทำไมเขาถึงเลิกจ้าง ถ้าหากเรากลับไปดูข้อมูลของ Intelligence เราจะพบว่าส่วนใหญ่มาจาก characteristic หรือพฤติกรรมหรือบุคลิกภาพเฉพาะของคนใน Generation Z หรือ Gen Z ทีนี้มันมีข้อสังเกตอยู่ 2-3 อย่างครับ คือเราต้องยอมรับก่อนว่า Gen Z เนี่ยเขาเกิดมาโดยที่เขาไม่ได้เลือกว่าเขาจะต้องเป็นคนนิสัยแบบนี้ แต่มันเป็นลักษณะบุคลิกภาพหรือพฤติกรรมของกลุ่ม Generation ก็ไม่ได้ต่างจาก Gen X Gen Y หรือ Baby Boom สักเท่าไหร่ เพราะแต่ละรุ่นเกิดมาในสังคมสภาพเศรษฐกิจ เทคโนโลยีที่แตกต่างกัน ทีนี้คำถามที่สำคัญก็คือในฐานะที่เราทำธุรกิจเราจะทำงานกับ Gen Z ได้หรือไม่ มันมีข้อคิดเห็นอย่างหนึ่งครับ ที่ผมเองเคยพูดในหลายเวทีคือ เราต้องยอมรับว่าตอนนี้โลกยุคใหม่มันเป็นโลกของ Generation นี้ ไม่ว่าจะเป็น Gen Z หรือ Alpha ที่กำลังจะขึ้นมาในตลาดแรงงาน และถ้าเราไม่รับเขาเลยอะอนาคตองค์กรของคุณจะเป็นคนแบบไหน ลองจินตนาการนะครับ สมมุติเราบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เอา Gen Z เลย แล้วเราก็รับหรือว่ายอมรับแต่คนใน Gen รุ่นราวคราวเดียวกัน X Y หรือแม้กระทั่ง Baby Boom คุณคิดว่าองค์กรของคุณจะกลายเป็นองค์กรที่มีอายุประมาณเท่าไหร่ ในขณะที่ขีดความสามารถของ Gen Z หรือ Alpha มันรองรับกับโลกยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ AI หรือ Artificial Intelligence ผมจะมีเรื่องแบ่งปันนิดนึงครับว่า ออฟฟิศของผมเองเนี่ยบริษัท 2 บริษัทของผมคือ KM Consulting Corporation และ Human Analytics Technology เรามีพนักงานอยู่ไม่เยอะครับ ประมาณ 20 คน โดยเฉลี่ย average ของอายุของพนักงานของเราเนี่ยก็จะตกประมาณสัก Generation Z เนี่ยแหละครับ ก็คือไม่เกิน 30 ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าวิธีการทำงานของเรา มันเอื้อต่อ Generation Z ยังไง อันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องเข้าใจนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ 3-4 ประเด็นที่อยากจะเล่าให้ฟัง ประเด็นที่ 1 ครับ ถ้าเราอยากจะทำงานคน Gen Z ได้ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสร้าง environment atmosphere หรือบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เหมาะสมกับคนใน generation นี้ ตัวอย่างเช่นอย่างออฟฟิศผมเนี่ย เราใช้ flexible hour 100% คือ work from home 100%แต่แน่นอนถ้าใครเข้าออฟฟิศเราก็จะมีสวัสดิการให้ เช่นมีอาหารให้ provide อาหารให้กับพนักงาน คำถามก็คือแล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าเขาทำงาน อันนี้เป็น mindset ของเจ้าของครับ ต้องยอมรับก่อนว่าเจ้าของโดยส่วนใหญ่เป็นคน Gen Y และ Gen X เขามักจะคุ้นเคยอยู่กับการทำงานที่ต้องมีคนมา show off มีคนมานั่งทำงานใน space เขายังไม่คุ้นเคยกับวิธีการทำงานที่ใครอยู่ที่ไหนก็ได้ทำงานที่ไหนก็ได้ ที่เราเรียกว่า work from home หรือ work from anywhere ถ้าจะพูดกันอีกทางหนึ่งก็คือ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับ Gen Z หรือ Gen Alpha ก็คือว่าไอ้ work from home หรือ work from anywhere เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากรุ่นเขานะครับ มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับสถานการณ์โควิด แล้วรูปแบบการทำงานก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป แล้วเผอิญมันไปสอดคล้องกับบุคลิกภาพ พฤติกรรมหรือลักษณะของคนในเจเนอเรชันนี้ ดังนั้นคนสมัครงานในเจเนอเรชันนี้โดยส่วนใหญ่ มักจะถามหา 1 คือ work from home หรือเปล่า work from anywhere ได้ไหม ไม่เข้าออฟฟิศได้ไหม Work from home กี่วัน ซึ่งสิ่งนี้แหละเป็น atmosphere เป็นบรรยากาศที่เราจะสร้างให้กับคนใน generation นี้ในการที่จะทำงานได้ ทีนี้พอมาทำงานปั๊บมีคำถามต่อมา อ้าว แล้วเขาจะ productive เหรอ ทีนี้เวลาเรามองคนทำงานที่ productive อะครับ โดยส่วนใหญ่เรามักจะมองเฉพาะคนทำงาน เราลืมมอง 2 เรื่อง เรื่องแรกคือกระบวนการในการบริหารจัดการของทั้งองค์กร ข้อที่ 1 ก็คือว่า manager ของคุณ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แน่นอนเป็น Gen Y กับ Gen X มีความพร้อมในการที่จะเข้าใจและวิธีการในการติดตามคนใน Generation Z หรือ Gen Alpha ไหม นั่นแปลว่าเขาจะต้องมีทักษะต้องถูกฝึกทักษะในการติดตามในการที่จะเข้าใจคนในแต่ละ Generation และทำงานร่วมกับคนในแต่ละ Generation ได้ ต่อมาครับ กระบวนการในการประเมินผลการปฏิบัติงานขององค์กรของคุณน่ะมันเป็นแบบไหน ถ้าคุณยังคิดว่าการประเมินผลแบบ 1 ปีมีครั้ง 6 เดือนมีครั้ง ในฐานะที่ผมเป็น HR มาตลอดชีวิตผม confirm ได้เลยครับว่าผิด 6 เดือนมีครั้ง 1 ปีมีครั้ง มันอาจจะได้เห็นภาพแค่ 1 ปีหรือ 6 เดือน จริงๆ แล้วทักษะอย่างหนึ่งที่คนที่เป็นเจ้าของหรือ manager ควรจะต้องมีเราเรียกกันว่า constructive feedback คุณจะต้องมีการติดตามทุกวันครับ คุณจะต้องใช้เครื่องมือ อย่างบริษัทของผมเนี่ยเรามีอยู่หลายกลุ่ม กลุ่มแรกถ้าเป็นกลุ่ม Dev กลุ่มนักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็จะติดตามผ่าน Trello ฮะเขาก็จะมีงานลำดับของเขาออกมา เราก็จะมอนิเตอร์ผ่าน Trello Trello มันลิงก์กับอีเมลได้ เราให้เขาใช้ corporate email เราสร้างบรรยากาศ environment หรือระบบนิเวศ โดยการใช้ Microsoft เพื่อทำให้เขาสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น เราเองก็สามารถเข้าไปติดตามและเข้าถึงงานได้ง่ายขึ้น เซลล์เอง เวลาเขาติดต่อลูกค้า เขาก็อัปเดตผ่าน Trello เวลาเราประชุม เราก็ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams ในการ Meeting สมัยนี้เทคโนโลยีมันเอื้อต่อการติดตามครับ ดังนั้นการสร้าง environment แบบนี้ การให้เครื่องมือแบบนี้ มันจะทำให้เราสามารถสร้าง smart office และทำให้เราทำงานร่วมกับ Gen Z ได้ ในทางกลับกัน Gen Y กับ Gen X อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องทบทวนตัวเองเหมือนกันครับว่า ถ้าคุณยังจะอยากให้โลกนี้เป็นอย่างที่คุณเห็น มันเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่านับวันนับวัน Gen ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับเทคโนโลยีก็จะเพิ่มมากขึ้น พอเขาเพิ่มมากขึ้น มันแปลว่า คุณก็ต้องปรับตัวมากขึ้น ถ้าคุณยังคิดว่าทุกคนจะต้องเป็นเหมือนอย่าง 10 ปีที่แล้ว ผมกล้าบอกได้เลยครับว่าคุณจะทำงานได้ยากขึ้น แล้วถ้าคุณจะเป็น manager แบบนั้น คุณก็จะเป็น manager ที่ยากขึ้น มันมีวิธีการในการจัดการอยู่รูปแบบหนึ่ง ซึ่งผมได้มาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Principle ของ Ray Dalio แล้วผมชอบมาก ลองเอาไปใช้กันนะครับ เขาบอกว่าเวลาคุณจะบริหารคนเนี่ย จะทำให้เขามี productive มากขึ้น อย่างแรกก่อนครับ คุณต้อง clarify ให้ชัดเจน หรือบอกให้ชัดเจนก่อนว่าคุณจะเอาอะไร เป้าหมายคุณชัดเจนหรือยัง คุณบอกเขาไหมว่างานนี้คุณต้องการอะไร คุณบอกเขาเสร็จ 2ครับ คุณให้โอกาสเขาไหม ให้เวลาเขาหรือเปล่า ให้เวลาในการที่เขาจะทำงานนี้ไหม และสำคัญที่สุดคือให้ความรู้ครับ การให้ความรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ให้ประสบการณ์แบ่งปันความรู้ให้กับเขา และสุดท้ายครับ ถ้าสมมติว่าเขาทำไม่ได้ทั้ง คุณบอกไปแล้วว่าคุณจะเอาอะไร คุณให้โอกาสแล้ว ให้เวลาก็แล้ว ให้ความรู้ก็แล้ว ยังไม่ได้ perform ยังทำงานไม่ได้ อย่างที่ควรจะต้องทำโจทย์ที่ยากที่สุดของคุณคือข้อสุดท้ายครับ ในหนังสือของ Ray Dalio บอกกำจัดทิ้งครับ แปลว่าคุณต้อง get rid of them get rid of them คือคุณต้องรู้วิธีในการที่จะจัดการเขาไม่ให้เขาอยู่ในทีม ซึ่ง part เนี่ยแหละครับที่คุณต้องใช้ HR ถ้าคุณจะใช้ outsource ต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ในการที่จะจัดการเรื่องพวกนี้เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับองค์กรของคุณ หรือกับบริษัทของคุณ และคุณจะบริหาร Gen Z ได้ดีครับชนเชื่อผม สิ่งที่ผมเห็นมาตลอดเลยคือพอเรามีวิธีการบริหารแบบเนี้ย เราก็จะสามารถทำให้เขา productive ขึ้น สรุปง่ายๆ คือสร้างบรรยากาศที่เหมาะสม มีกระบวนการติดตามที่ดี มีกระบวนการประเมินผลที่ดี และมีเทคโนโลยีที่ดี ถ้าคุณกังวลว่าเขาทำงานไหมในเวลานั้น หรือไม่แน่ใจว่าเขาตื่นเช้ามาหรือยังทำงานไหม คุณต้องใช้แอปพลิเคชันครับ อย่างบริษัทผมเนี่ยด้วยความที่เราเป็นบริษัทพัฒนาแอปพลิเคชัน เราก็ใช้แอปพลิเคชันของเรา เราจะรู้ครับว่าพนักงานคนนี้มาเช็คอินตอนกี่โมง เช็คอินบริเวณไหน พื้นที่ไหน Request ทุกอย่างออนไลน์ เราพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นดิจิทัลให้มากที่สุด และมันจะทำให้องค์กรของเรา lean ครับ smart ประหยัดทุกอย่าง และบรรยากาศในการทำงานที่ดี ฉะนั้นวิธีการทำงานกับ Gen Z ง่ายนิดเดียวครับ คือ Gen X Gen Y ปรับตัวครับ แล้วมันจะง่ายขึ้น